มาอีกเรื่องหนึ่งครับในเรื่องของการสำรวจซ่อมสร้างครับแน่นอนครับว่าเราจะเข้าสู่ในช่วงของอาจจะเป็นภาวะแล้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งก็ต้องมีการสำรวจนะครับแล้วก็ซ่อมสร้างภาชนะเก็บน้ำประจำปีครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยแล้ง
ครับ อา
นายสุทธิพงษ์จุลเจริญครับปลัดกระทรวงมหาดไทยครับก็มีการเปิดเผยว่ากระทรวงมหาดไทยครับได้ให้ความสำคัญในการดำเนินการเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในเรื่องของด้านการบริหารจัดการน้ำเพื่อการอุปโภคแล้วก็บริโภคประชาชนของประชาชนครับในระดับพื้นที่เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งโดยมีการส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนนั้นได้ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะเดือนมีนาคมครับถึงเดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงของฤดูร้อนทำให้มีปริมาณน้ำฝนนะครับน้อยแล้วก็ฝนเนี่ยไม่ตกตามฤดูกาลนะครับเป็นระยะเวลานานส่งผลให้เกิดการประสบกับปัญหาภัยแล้งเป็นประจำในทุกๆปี นายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับจึงได้มีการกำชับให้กับกระทรวงมหาดไทยได้บูรณาการทุกภาคส่วนนะครับได้มีการติดตามแล้วก็กำหนดมาตรการรองรับฤดูแล้งเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนอย่างทันต่อสถานการณ์โดยให้ช่วงสัปดาห์ของวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับที่เป็นสัปดาห์รณรงค์สำรวจซ่อมแล้วก็สร้างภาชนะเก็บน้ำประจำปีตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเตรียมการแล้วก็ป้องกันนะครับและแก้ไขปัญหาภัยแล้งรวมทั้งให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชน
อ่ะเอาเป็นว่านะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยต้องการความช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือด้านภัยแล้งหรือว่าประสบความเดือดร้อนจากภัยอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งเหตุกันได้นะครับทางสายด่วนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเบอร์โทรศัพท์นะครับหนึ่งเจ็ดแปดสี่ตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า ไลน์ แอดก็ได้ครับปภ.รับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับเพื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยจะให้การช่วยเหลือโดยทันทีแล้วก็คุณผู้ชม
ครับ